بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่ามาดะลีลุลมีซานิมินัลกิตาบิวะกัยฟะซิฟะตุลวัซน์นะครับ เชคฮาฟิซอัลฮะกะมีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านถามบอกว่า อะไรคือหลักฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานถึงตาชั่ง นะครับในวันกิยามะห์และการงานทั้งหลายจะถูกชั่งอย่างไร ในวันกิยามะห์นะครับซึ่งมีหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานหลายต่อหลายอายะห์เดียวกันนะครับ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะนะดะอุลมาวาซีนัลกิศฏลิยอมิลกิยามะติฟะลาตุซละมุนัฟซุนชัยอา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าและเราจะนำตาชั่ง แห่งความยุติธรรมมาวางในวันกิยามะห์นะครับ ซึ่งเมื่อถึงวันนั้นจะไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่เขาจะถูกอาธรรมเป็นอันขาด ดังนั้นในอายะนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่าเมื่อถึงวันกิยามะห์เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการไต่สวนมนุษย์เนี่ยพระองค์จะนำตาชั่งซึ่งเป็นตาชั่งจริงๆใช่ไหมครับตามรายงานบอกว่าตาชั่งนั้นมีอยู่สองข้าง ข้างหนึ่งไว้ชั่งความดีอีกข้างหนึ่งไว้ชั่งความชั่ว ซึ่งเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะชั่ง ความดีความชั่วของมนุษย์พระองค์จะทรงนำสิ่งที่พระองค์จะชั่งมาวาง ใช่ไหมครับความดีวางไว้ด้านหนึ่งความชั่ววางไว้อีกด้านหนึ่ง และสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าตาชั่งในอายะนี้เนี่ยเป็นคำพหูพจน์หมายความว่า คำเอกพจน์ของคำว่าตาชั่งคือมีซานตาชั่งเดียวแต่เราใช้คำว่าอุมมาวาซีนทำให้เข้าใจได้ว่าตาชั่งนั้นมีหลายตาชั่งในวันกิยามะห์แต่ความเป็นจริงแล้วมีเพียงแค่ตาชั่งเดียวแต่การที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้คำว่ามาวาซีนที่เป็นคำพหูพจน์นั้นหมายถึงสิ่งที่จะถูกนำไปชั่งบนตาชั่งนั้นมีอยู่หลายต่อหลายอย่างด้วยกันดังที่ปรากฏไว้ในหะดีษเดี๋ยวเราจะเรียนกันในบทเรียนถัดไปหนึ่งในนั้นก็คือการงานที่มนุษย์ปฏิบัติ การงานที่มนุษย์กระทำเนี่ยคือการละหมาดยกตัวอย่างเช่นเมื่อถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะให้การละหมาดมาในรูปของลักษณะ ของสิ่งที่สามารถนำไปชั่งได้ สองบันทึกของมนุษย์ บันทึกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บรรดามาลาอิกะฮ์จดบันทึกไว้เนี่ยเมื่อถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะนำบันทึกสมุดบันทึกไปชั่งด้วย นะครับสามนั่นก็คือตัวของคนในบางคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความเมตตาเขาเป็นการพิเศษเนี่ยพระองค์จะนำตัวของคนคนนั้นขึ้นไปชั่งบนตาชั่งในวันกิยามะห์ด้วย ดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงใช้คำว่าอัลมาวาซีนในอายะห์นี้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกให้รู้ว่าตาชั่งในวันกิยามะห์เป็นตาชั่งแห่งความยุติธรรมซึ่งไม่ว่ามนุษย์จะทำความดีเล็กเพียงใด ความชั่วเล็กเพียงใดอัลลอฮฺตะอาลาจะนำมันมาในวันกิยามะห์แสดงออกถึงความยุติธรรมและไม่มีผู้ใดจะได้รับการอาธรรมเป็นอันขาดมาถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺจึงกล่าวบอกว่าวะอินกานะมิสกาละฮับบะตินมินคอรดันอัลลอฮฺบอกถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นจะเป็นความดีหรือความชั่วก็ตามถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำหนักเท่าเมล็ดพืชเล็กๆเมล็ดพืชเล็กๆเมล็ดพืชเล็กๆเรารู้จักเมล็ดอะไรพี่น้องเล็กๆข้าวฟ่าง ข้าวสาลี เมล็ดเล็กๆซึ่งน้ำหนักของมันเนี่ยแทบจะไม่มีน้ำหนักด้วยความเบาของมันแต่ด้วยกับความยุติธรรมของอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์จะนำการงานของมนุษย์ที่มนุษย์ทำนั้นมาในวันกิยามะห์อาตัยนาบิฮะเราจะนำมันมาในวันกิยามะห์แปลว่านำมาชั่งบนตาชั่งวะกะฟาบินาฮาซิบีนและเป็นการเพียงพอแล้วที่เราจะคิดบัญชีกับมนุษย์แต่ด้วยกับความยุติธรรมของอัลลอฮ์พระองค์ให้มีการชั่งน้ำหนักในวันนั้นพระองค์ให้มีมาลาอิกะฮ์คอยเป็นพยานพระองค์ให้มีสิ่งต่างๆคอยเป็นพยานในการงานของมนุษย์เพื่อเป็นการบอกให้รู้ถึงความยุติธรรมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวอีกอายะห์นึงบอกว่าวัลวัซนุยะมะอิซินิลฮัก อัลลอฮ์บอกว่าและตาชั่งและการชั่งตาชั่งหรือการชั่งความดีความชั่วในวันกิยามะห์นั้นอัลฮักเป็นความจริงจะต้องเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนฟะมันฟะกุลัตมาวาซีนูฮูดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เมื่อเขาถูกนำการงานของเขาไปชั่งแล้วเนี่ยปรากฏว่าความดีของเขามีน้ำหนักมากกว่าความชั่วฟะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนชนเหล่านั้นพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ได้รับกับชัยชนะได้รับกับความสำเร็จอย่างแน่นอนในวันกิยามะห์วะมันคอฟฟัตมาวาซีนูฮูและผู้ใดก็ตามที่ความดีของเขาตาชั่งความดีนั้นเบาแปลว่าความดีน้อยความชั่วมากฟะอูลาอิกัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมชนเหล่านั้นพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ตัวของพวกเขาขาดทุน ใช่ไหมครับขาดทุนอันเนื่องมาจากบิมากานูบิอายาตินายอลิมูนอันเนื่องมาจากว่าตอนที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาเนี่ยพวกเขาเนี่ยคือคนที่อาธรรมต่อสัญญาณต่างๆของเราอาธรรมต่อสัญญาณต่างๆของเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงหนึ่งไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่ปฏิบัติตามละเมิดข้อห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นการละเมิดต่อสิทธิที่เราพึงจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์โดยกับการปฏิเสธอัลลอฮ์ปฏิเสธต่อรอซูลของพระองค์หรือทำชีริกเพราะการทำชีริกเป็นการอาธรรมที่เลวร้ายที่สุดใช่ไหมครับตลอดจนการฝ่าฝืนสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงห้ามฉะนั้นเมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ปฏิเสธต่อสัญญาณต่างๆของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมา ที่ให้เราเห็นในโลกในจักรวาลนี้คือสิ่งที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของอัลลอฮ์หรือสัญญาณที่เป็นสัญญาณในด้านบทบัญญัติคืออัลกุรอานเราไม่เชื่อเราไม่ปฏิบัติตามเราไม่ยึดมั่นนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เราขาดทุน ในวันกิยามะห์และเมื่อเราขาดทุนแปลว่าน้ำหนักของตาชั่งความดีของเรานั้นจะเบากว่าน้ำหนักของความชั่วในวันกิยามะห์และอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาไว้ในกุรอานบอกว่าอัลลซีนะฎัลละซะอยุฮุมฟิลฮายาติดดุนยาบรรดาผู้ที่ขวนขวายแต่ดุนยา พี่น้องฟังให้ดีนะอัลลอฮ์บรรดาผู้ที่ขวนขวายแต่ดุนยานั้นใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้วการงานที่เขาขวนขวายในดุนยาโดยที่เขาไม่อีมานไม่ศรัทธาไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลใช้แล้วสิ่งที่เขาทำในดุนยาแปลว่าไม่ได้รับการตอบแทนมันสูญสลายมันสูญสิ้นในดุนยาทั้งหมดเลยเขาทำความดีในดุนยาเขาอาจจะได้รับการตอบแทนเพียงแค่ดุนยานะแต่เขาจะไม่ได้รับรางวัลตอบแทนในวันกิยามะห์เพราะอะไรเพราะเขาไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮุมยะฮซะบูนะอันนะฮุมยุฮซินูนะซุนอามีหนำซ้ำพอเขาหลงไหลในดุนยาทำความดีทำแต่ดุนยาเนี่ยเขากลับคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย นั่นคือเขาได้ทำความดีเอาไว้แล้วแต่อัลลอฮ์บอกว่าอุลาอิกัลลซีนะกะฟะรูบิอายาติร็อบบิฮิมวะลิกออิฮิแต่ชนเหล่านั้นพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่อสัญญาณต่างๆของพระผู้เป็นเจ้าของเขาสัญญาณของอัลลอฮ์คือสัญญาณที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมาในดุนยานี้ตัวของเราเนี่ยเป็นสัญญาณที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมาให้เราพิจารณาให้เรารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่านี่เนี่ยตัวของเราขนาดนี้เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาเราหากว่าเราไม่พิจารณาถึงว่าเราสร้างขึ้นเราถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรเรามีชีวิตอยู่ในดุนยาได้อย่างไรใครสร้างเราขึ้นมาเพียงแค่นี้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเรามากที่สุดเรากลับไม่พินิจพิจารณาเราไม่มองถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างเราไม่มองถึงความเมตตาความกรุณาของผู้สร้างแล้วเนี่ย นั่นคือความขาดทุนพี่น้องฉะนั้นสิ่งต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยกุรอานนี่ใช่ไหมครับเป็นมัคลุเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาเป็น คำพูดของพระองค์เป็นกะลามุลลอฮ์อัลกุรอานกุรอานไม่ใช่มัคลุกไม่ได้เป็นสิ่งถูกสร้างแต่เป็นคำพูดของอัลเลาะห์เป็นคุณลักษณะของพระองค์ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาถึงคำสั่งใช้ถึงข้อห้ามต่างๆฉะนั้นหากว่าเราไม่พิจารณาหากว่าเราปฏิเสธต่อสัญญาณต่างๆเหล่านี้เนี่ยและเราก็ปฏิเสธต่อวันที่เราจะต้องกลับไปพบกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือวันกิยามะห์แต่เราก็หลงไหลกับการมีชีวิตอยู่บนดุนยาอัลเลาะห์บอกว่าเมื่อเรามีสภาพเช่นนี้เนี่ยเมื่อถึงวันกิยามะห์ฟะฮะบิตัตอามาลุฮุมการงานที่เราทำมาในดุนยาทั้งหมด มันจะสูญสลาย มันจะไม่มีอะไรเหลือเลยอัลเลาะห์จึงบอกฟะลานุกีมุละฮุมเยามัลกิยามะติวัซนาหมายความว่าสิ่งที่พวกเขาขวนขวายเอาไว้ในดุนยาแต่เมื่อพวกเขาไม่อีมานไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ไม่ศรัทธาต่อคำพูดของพระองค์นั่นคือกุรอานแล้วเนี่ยมันจะไม่มีน้ำหนักใดๆอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ให้ค่าใดๆกับสิ่งที่เขาทำเอาไว้ในดุนยาหากว่าเขาไม่อีมานไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะไม่มีน้ำหนัก บนตาชั่งในวันกิยามะห์เป็นอันขาดดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับอายะห์เหล่านี้เป็นอายะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้พวกเรารู้ถึง การชั่ง ความดีความชั่วของเราในวันกิยามะห์เมื่อถึงวันกิยามะห์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำตาชั่งมาวางในทุ่งมะฮชัรและนำความดีของเรามาวางไว้บนตาชั่งข้างหนึ่งนำความชั่วของเราทั้งหมดมาวางไว้บนตาชั่งข้างหนึ่งแล้วดูว่าการงานที่เราเคยทำเอาไว้ในดุนยานั้นสิ่งใดจะมีน้ำหนักมากกว่ากันแต่หากว่าความดีของเรามากมีน้ำหนักมากกว่าเราจะได้เป็นชาวสวรรค์อย่างแน่นอนแต่ถ้าหากว่าความดีของเรา น้อยกว่าความชั่วนั่นแหละคือความขาดทุนนั่นแหละคือความวิบัตินั่นแหละคือสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้รับการลงโทษในวันกิยามะห์แต่นั่นยังไม่ถึงวันกิยามะห์เรายังมีชีวิตอยู่ในดุนยานั่นหมายความว่าเรายังสามารถที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงและก็แก้ไขและก็ตักตวงและก็ขวนขวายความดีได้อีกตราบใดที่ชีวิตของเรานั้นยังหลงเหลืออยู่ในโลกดุนยานี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเราเป็นคนที่ขยันในการทำคุณงามความดีและออกห่างจากความชั่วและให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงรับการงานของเราเพื่อที่การงานของเรานั้นจะเป็นประโยชน์และมีน้ำหนักบนตาชั่งในวันกิยามะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม